สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมรูปถ่ายของพระเกจิเมืองพัทลุงสัก รูปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรูปของพ่อท่านปานวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงนะครับ ภาพก็เป็นภาพขาวดำขนาดสัก 2.5 คูณ 3 เซนนะครับ เนี่ยนะครับ นำภาพเก่าของท่านมาอัดใหม่ แล้วก็มีการเคลือบแข็งไว้แบบนี้นะครับ ผมได้มาสภาพนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นการจารยัน ด้วยปากกานะครับเนี่ยนะครับ เป็นยันตัวเทาะนะครับ ตัวนี้นะ น่าจะเป็นเทาะมหาอุดนะครับ ก็เชื่อว่าเป็นแบบ ความสายเหนียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากข้อมูลเบื้องต้นที่สืบค้นเจอเนี่ยก็คือปลุกเสกเดี่ยวด้วยพ่อท่านพลอยปิยธมฺโมนะครับ โดยมีอาจารย์เหลี้ยมนาโยงสร้างถวายนะครับ ก็จะเป็นรูปของท่านอาจารย์ปารูปนี้ ซึ่งเราก็คุ้นเคยกันอยู่นะครับ รูปนี้จะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ที่เป็นรูปของท่านนะ เนี่ยนะครับ อาจารย์ปานท่านก็เป็นเกจิที่แบบ ชื่อดังของพัทลุงในสายเขาอ้อรูปหนึ่งเลยนะครับ ท่านเสียน่าจะสักประมาณปี 1920-22 อะไรแถวนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น แบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองลงกล้องดูนะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะผิวเดี๋ยวเรามาดูตัวมันจะสะท้อนนิดนึงนะครับ อาจจะถ่ายยากนิดนึงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ท่านนั่งอยู่นะครับ แล้วก็มีสร้อยประคำนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ องค์พระพุทธโต๊ะหมู่บูชานะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับ ก็เป็นภาพที่อัดออกมาได้คมชัดดีนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ นั่งพับเพียบอยู่นะครับ นี่นะครับ ซูมยากนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยนะครับปากกานะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ จานมือนะ เป็นตัวเทาะเนี่ยนะครับ วนๆนะขึ้นไปแล้วก็เป็นเหมือนอุณาโลมอย่างเงี้ยนะครับ เชื่อว่าเป็นยันมหาอุดนะครับ ก็สายเขาอ้อก็เป็นสายเหนียวอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ พระภาคใต้ในยุคก่อนๆเนี่ยผู้คนจะชื่นชมกับ พุทธคุณสายเหนียวนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราลองซูมดูก็ได้นะครับรู้สึกลงกล้องแล้วแบบ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเราซูมดีกว่านะครับเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการอัดแบบ เคลือบพลาสติกแข็งมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดีนะครับ รักษาภาพได้เลยนะ โดนอะไรก็จะไม่ค่อยเป็นรอยละนะครับเนี่ยนะครับ นี่ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ทำออกมาได้ถือว่าก็สวยนะครับ ขนาดมีขนาดเล็กแค่ 2.5 เซนเองนะ แต่เก็บรายละเอียดของภาพได้ชัดเจนนะครับเนี่ยนะ น่าเอาไปเลี่ยมพลาสติกแขวนคอเหมือนกันนี่ด้านหลังก็จะเป็นรอยจานตัวเนี้ยนะครับ จำลายมือไว้นะครับเผื่อเจออีกนะครับ เบื้องต้นเหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็คือ ดูว่าเป็นการจานของ พ่อท่านพลอยปิยธมฺโมนะครับ โดยมีอาจารย์เหลี้ยมนาโยงสร้างถวายอะไรเงี้ยนะครับ เบื้องต้นนะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าจะซูมได้ไหม นี่นะครับ ผมอยากเห็นเม็ดสีหรืออะไร ให้ละเอียดกว่านี้นะครับ แต่ว่าพอดี เนื่องจากว่าแบบ อาจจะยากนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ ลองดูนะ ผมก็เพิ่งส่องครั้งแรกเหมือนกันนะครับ พอดีแสงไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้อาจจะแบบ ดูสวิงสวิงวุบวับวุบวับหน่อยนะ นี่นะครับ นี่ถ้าเราเอียงเราก็จะเห็นเป็นแบบ นี่นะครับ ร่องรอยของการอัดภาพนะ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่แต่ด้านหลังไม่ได้มี อะไรที่ระบุว่าเป็นฟิล์มหรืออะไรเลยนะครับ ยังไม่เห็นแต่เห็นเนื้อกระดาษประมาณนี้นะ เนี่ยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการจานด้วยปากกาสีดำนะ เท่าที่สังเกตเห็นตอนนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะสำหรับรูปอาจารย์ปานรูปนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสเจอก็ลองหามาศึกษาดูนะครับ ถ้าเจอยันด้านหลังที่เหมือนกันแบบนี้นะครับ เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็นปลุกเสกเดี่ยวโดยพ่อท่านพลอยปิยธมฺโม โดยมีท่านอาจารย์เหลี้ยมนะครับ นายงสร้างถวายนะเนี่ยนะครับ ขนาดก็ 2.5 คูณ 3 เซนนะครับ เฉพาะรูปนะ ถ้า ขยับไปที่พลาสติกก็ใหญ่กว่านั้นนิดนึงนะครับ เฉพาะรูปเนี่ยก็คือกว้าง 2 เซนแล้วก็ 2.5 เซนนะครับ แล้วก็ยาวประมาณสัก 3 เซนนะครับเพื่อนๆโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปอาจารย์ปานวัดเขาอ้อพัทลุงครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเพื่อนวันนี้สวัสดีครับ